ก็ต้องกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวนามิทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมในช่อง Fantasy World วันนี้เราก็มาแกะกล่องอีกแล้วนะครับผมคือผมก็สั่งซื้อหนังสือมาอีกแล้ว เป็นพวกแนวมังงะนะครับ ซื้อมาจากกลุ่ม Facebook นะครับ เป็นหนังสือเป็นมังงะมือสอง โอ้โห หาไว้ดีมากเลยนะครับ เอาเป็นว่ามาดูดีกว่าครับ ผมซื้อมาสามเรื่อง คือราคารวมน่ะสี่ร้อยสามสิบแต่เขาลดให้ ซื้อเยอะเขาก็ลดให้สามสิบบาทเป็นสี่ร้อย ทั้งหมดนี้จ่ายแค่สี่ร้อยดูก็ได้กี่เล่ม ลีโอกับแบบฝึกหัดพ่อมดมือใหม่นะครับ ถ้าเล่มแท้นี่ก็ตกอยู่เล่มละ หลายบาทอยู่นะนี่ เอ้าได้ครบไหม กนของอยู่ อ่าตัวนี้ เจ้าหญิง เจ้าหญิงอาถรรพ์โมโรโร เจ้าหญิงอาถรรพ์โมโรโรนี่ก็น่าจะมีอยู่ทั้งหมดแปดเล่มถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า รู้ว่าก็ได้ของครบหรือเปล่า ก็ดูดีอยู่นะครับ ของจาก Facebook ผมจะไม่บอกว่ากลุ่มอะไรแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นการดิสเครดิตกลุ่มเขา ชิบหาย สวยละ เหมือนจะหายไปหนึ่งเล่ม รู้ว่า เอาเรื่องที่สองครับเรื่องที่สาม ไม่ใช่เรื่องที่สาม คู่พิฆาต มาร ผมจะมือใส่ๆนะครับผมถือ โทรศัพท์มือเดียว คู่พิฆาตมารนะครับ อ้าวนี่ไงนึกว่าได้ของไม่ครบ อ๋อ อ่ะมาดูกัน ใจหายหมดนึกว่าได้ของไม่ครบ <coughs> นี่ครับ สุดยอดครับแสดงว่า คนขายเขาเที่ยงตรงเชื่อถือได้นะเนี่ย สามเรื่องได้ครบหมดเลย เรื่องพ่อมดสี่เล่ม ก็ได้ครบครับ ไอ้นี่ก็ คู่พิฆาตมาร เจ็ดเล่มก็ได้ครบ เจ้าหญิงอาถรรพ์โมโรโร ทั้งหมดหกเล่มก็ได้ครบ ทั้งหมดนี้สี่ร้อยบาท คิดว่าคุ้มไหมครับ มือสองนะเนี่ย คิดว่าคุ้มไหม ถ้าถามบอกว่าแล้วมือแรกมันเท่าไหร่ล่ะ ผมบอกไว้เลยว่าเยอะมาก เอาจริงๆนะ ถ้าตามปกนี้ ถ้าซื้อมือหนึ่งนะครับ ผมดูราคาตรงปกแล้วนี่เรียบร้อยแล้ว ก็คือจะตกอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ บาท ถ้าซื้อมือสองผ่าน Facebook ผมได้ สี่ร้อย นี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนนะ ตัวนี้จะเปิดจาก หลังไปหน้านะ อ่านจากหลังไปหน้า ตามแบบฉบับญี่ปุ่น
ว้าว
มันเป็นเรื่องเก่าๆอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็ แต่ตัวนี้จะอ่านจาก หน้าไปหลัง โอเคครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไป ดูมังงะก่อนละกัน มังงะทั้งสามเรื่องนี้เลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะอ่านจบนะ ทั้งหมดก็ หลายเล่มอยู่ สิบเจ็ด เล่ม อือหือ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับเลอ